ใครใช้ให้ใส่สับปะรด
เอาสับปะรดออกก็ได้นะครับ
จะให้เกียรติมันทำไมคะ
เราไม่ควรเรียกคนอื่นว่ามันนะ
ทำไมพิซซ่ามันเย็นขนาดนี้
เดี๋ยวผมจะรีบมาให้เร็วที่สุดเลยครับ
ลูกนั่นแหละคือตัวปัญหา
เฮ้ยพิซซ่าลูกค้า ค่าพิซซ่า450 บาทครับ
แม่ขอเงิน500
จ้า ให้ทิปเขาด้วยล่ะ
รู้แล้วนะแม่ ย้ำอยู่ได้ อ่ะ ถอนด้วย
นี่ครับพิซซ่า คุณต้องการเพิ่มอะไรอีกไหมครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ
ก็พิซซ่าหน้าสับปะรดนะครับ เป็นหน้าที่คุณสั่งเองนะครับ
ใครใช้ให้ใส่สับปะรด หน้าฉันอะเหมือนคนกินสับปะรดมากขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันสั่งหน้าแป๊บโบโลนีต่างหาก
ถ้าคุณไม่ชอบก็ เอาสับปะรดออกก็ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นหรือว่าจะให้ผมไปเปลี่ยนใหม่ละครับ
มันไม่ใช่หน้าที่ฉันที่ต้องมานั่งเขี่ยสับปะรดออก ไปเปลี่ยนอันใหม่มา
ได้ครับถ้างั้นผมขอพิซซ่าคืน
เน่
หืม
แกชอบกินสับปะรดไม่ใช่เหรอ
ชอบดิ
เยี่ยมมาก
คุณครับ ผมขอพิซซ่าไปคืนที่ร้านได้ไหมครับไม่อย่างนั้นผมจะโดนหักเงินนะครับ
หรอ เน่ขอที่เหลือคืนด้วย
โอ้อะไรวะ อืม ไปไป
เอาไป รีบๆหน่อยล่ะฉันหิว
ผมจะรีบมาให้ไวที่สุดเลยนะครับ
เออ ลบ โอ๊ย
ได้เอาทิปให้เขาหรือเปล่า
ไม่อ่ะ มันเอาสับปะรดใส่ในพิซซ่า หนูก็เลยให้มัน ไปเปลี่ยนอันใหม่มาให้
ลูกเราไม่ควรเรียกคนอื่นว่ามันนะ
แม่ มันเป็นแค่คนส่งพิซซ่ารับออเดอร์แค่เนี้ยมันยังพลาดเลยจะให้เกียรติมันทำไมคะ
ลูกรู้ไหมงานบางอย่างที่ดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะ ลูกจะรู้ก็ต่อเมื่อลูกได้ทำมัน
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับแม่ แม่หัวโบราณจังเนาะ
แล้วไง
บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของเขาก็ได้นะ
หนูไม่รู้แหละ รู้แค่ว่า มันต้องแก้ไขปัญหาให้หนู
นี่หลิว ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าแม่เธอจะจองรถให้ด้วย
แน่นอนสิ พวกฉันอะไปจองเรียบร้อยละ และฉันหวังว่า รถน่ะต้องสวยกว่าในรูปที่เธอดูแน่นอน
อุ้ยขนาดนั้นเลย
ในที่สุด แกก็มาทันเวลาพอดีนะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาช้า พอดี เมื่อกี้ผมขี่รถตกหลุมระหว่างทางนะครับ
ไม่ต้องบอกฉันก็ได้นะ ฉันไม่อยากรู้ เอาเป็นว่า นายมาทันเวลาพอดี
นี่ครับทั้งหมด 450 บาทครับ
ทำไมพิซซ่ามันเย็นขนาดนี้ เย็นขนาดนี้ฉันไม่จ่ายเงินแกหรอกนะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีระหว่างทางเกิดเหตุนิดหน่อย แล้วอีกอย่างผมก็ปั่นจักรยานมาด้วย แต่ถ้าคุณอยากกินร้อนก็ไปอุ่นในเตาอบหรือไมโครเวฟก็ได้นะครับ
ฉันไม่มีทางเอาพิซซ่าเข้าไมโครเวฟแน่นอน ไปเปลี่ยนอันใหม่ ที่มันร้อนๆกว่านี้ ไม่งั้น ฉันอาจจะโทรไปฟ้องเจ้านายก็ได้นะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบมาให้เร็วที่สุดเลยครับ
ก็ดี รำคาญจริงไปรำคาญจริง เฮ้ย เป็นไงอะถึงไหนละ
กำลังสนุกเลยตอนเนี้ย
หรอ โอ้ยฉันว่าทีมที่ฉันเชียร์ต้องชนะแน่ๆ
ไม่มีทาง ยังไงซะ รอบเนี้ยทีมฉันก็ต้องชนะ ชัวร์
มาดูกัน เอาดิ โอ้ยมาสักทีนะคนส่งอาหาร อ๋อฝากหน่อย
รอบนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นหน้าแป๊บโปโลนี อีกอย่าง ผมก็เรียกแก๊ปมาส่ง เพื่อให้ทันตอนที่มันยังร้อนอยู่ครับ
ตีมาดูสิ
นี่ครับ
นี่ นายโกงฉันเหรอ
คุณว่าอะไรนะครับ
ทำไมเปปเปอโรนี แต่ละชิ้นมันไม่เท่ากันน่ะดูดิ ชิ้นนี้มี3ตรงนี้มีอีก2
มันน่าจะเกิดจากตอนที่ตัดแบ่งนะครับ ไม่มีใครหยิบออกได้หรอกนะครับ
นายแน่ใจนะ
ผมแน่ใจครับว่าผมไม่ได้เอาไปแน่นอน
ก็ดี งั้นฉันเอาอันนี้แหละ อ่ะเงิน ทอนมาด้วยล่ะ45 บาท
แต่พิซซ่ามัน450 บาทแล้วนะครับ
นายน่าจะดีใจนะที่ได้ทิปจากฉัน ทั้งทางที่นายอ่ะบริการแย่มาก
ได้ครับ นี่ครับ
นายรู้ไหม ฉันเสียเวลามาก กับไอ้พิซซ่าแค่ถาดเดียวเนี่ย
นี่ลูกปิดประตูใส่หน้าพนักงานคนนั้นเหรอ
ใช่ ก็สมควรแล้วนี่คะ
หลิว แม่เคยสอนลูกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้ทำแบบนี้ และยิ่งโดยเฉพาะกับพนักงานคนนั้น เขามีความพยายามที่จะบริการลูกให้ดีที่สุดแล้วทำให้ลูกพอใจ
ถ้าเขารู้จักตรวจสอบ เขาก็ไม่ต้องไปไปมามาแบบนี้หรอกค่ะ
นี่ลูกรู้ไหม ลูกนั่นแหละคือตัวปัญหา
นี่ แม่ทำไมแม่พูดแบบนี้อ่ะ
ลูกคิดว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันง่ายอย่างนั้นเหรอ
แม่ หยุดพูดเรื่องนี้ได้ไหม แม่ไม่เห็นเหรอว่าเพื่อนหนูนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ดีแล้วจะได้ฟังไปพร้อมๆกันเลย ในขณะที่ลูกนั่งดูทีวีอยู่ในช่วงปิดเทอม แต่ลูกกลับไปคอมเพลนพนักงานส่งพิซซ่ากับอีแค่เรื่องเปปเปอโรนีบนหน้าพิซซ่าที่ไม่เท่ากันเนี่ยนะ ลูกรู้ไหมว่าพนักงานคนนั้นน่ะเขาต้องทำงานหนักแค่ไหน แต่มันตรงกันข้ามกับลูกเลย ที่ลูกแค่แบมือขอเงินแม่ลูกก็ได้เงินมาแบบง่ายๆแล้ว บางทีลูกอาจจะต้องทำงานพิเศษในช่วงปิดเทอมแล้วล่ะ ลูกจะได้รับรู้ว่าการหาเงินน่ะมันลำบากแค่ไหน
ได้ค่ะ ก็ดี เฮ้ย
แม่จริงจังนะ
นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย เอารีโมทมานะคะ หนูจะดูซีรีส์กับเพื่อนต่อ
ไม่ แม่จะยึดของทั้งหมดที่แกมี แล้วแม่จะไม่อนุญาตให้เพื่อนพวกนี้มาที่บ้านนี้อีก รวมถึงแกจะไม่ได้รถในวันเกิดแล้ว
แม่ แม่ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ แล้วแม่จะบอกเขายังไง ถ้าแม่ไม่เอารถอะ
แม่ก็แค่โทรไปบอกว่าแม่ไม่ต้องการรถแล้ว และแกรู้ไหมมันจะเป็นยังไงต่อ
หลิว แกจะเสียรถไปไม่ได้นะเว้ย แกต้องมีรถดีๆขับเหมือนคนอื่นเขา ทำตามที่แม่แกบอกไปเถอะ
ก็ได้ ฉันทำก็ได้ แต่ หนูทำแค่เดือนเดียวนะคะ
แม่จะคอยดูว่าแกจะทำได้ถึงอาทิตย์หรือเปล่า
โอ๊ย นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ คุณคะคือ นี่ค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ เออไม่รู้เลยค่ะ โอ้ คุณคะ คุณ นี่ค่ะอาหารได้แล้วค่ะ ค่ะ คุณคะ แล้วอาหารล่ะคะคุณ คุณคะเดี๋ยวก่อนสิคะ
เป็นยังไงบ้างอะลูกวันเนี้ย
เออ ก็ดีค่ะแม่ นี่หนูก็เพิ่งมาถึงบ้านค่ะ
แม่อยากจะบอกว่าแม่เซอร์ไพรส์มากที่ลูกทำงานได้นานกว่าที่คิด และหิวหรือยังเดี๋ยวแม่ไปทำอะไรให้ทาน
ไม่เป็นไรค่ะแม่คือหนูสั่งอาหารแล้วค่ะ แล้วก็สั่งเผื่อแม่แล้วด้วย
งั้นเหรอจ๊ะแล้วเท่าไหร่อ่ะ
เออไม่ต้องค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจ่ายเองค่ะ
จ้า
มีของมาส่งครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูมานะคะแม่
นี่ครับ พิซซ่าหน้าแปปโปโรนี ผมตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ผิดแน่นอน
นี่ ทำไมพิซซ่า มีสับปะรด
คุณว่ายังไงนะครับ
<laughs> ฉันล้อเล่นนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องทอนนะคะ
จริงเหรอครับ
ฉันรู้ค่ะว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะที่ทำไม่ดีกับคุณไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ โชคดีนะครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะแม่
เอ๊ะ นี่ใช่ลูกสาวแม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่สินะ ลูกสาวคนใหม่ของแม่ต่างหาก
ค่ะ แม่เรามาทานพิซซ่ากันดีกว่า คือแม่หนูจะบอกว่า
นี่ อย่าบอกนะว่าไม่อยากได้รถแล้วอ่ะ
เปล่าซะหน่อยค่ะ หนูจะบอกว่า หนูเปลี่ยนใจเอารถสีดำค่ะน่าจะสวยกว่า
ได้สิจ๊ะ สีดำก็สวย ตามใจลูกเลย
ขอบคุณค่ะแม่ มาค่ะแม่ ทานพิซซ่ากันดีกว่า นี่ค่ะ ของแม่
ขอบใจจ้า
ค่ะ ชนหน่อยแม่
โอ้โห
อืม
อร่อยนะ
ค่ะ